วันนี้เรามาดูการ เพาะเมล็ด ขึ้นฉ่ายกันนะครับ คือผมได้ลงมือเพาะเมล็ด เมื่อวันที่ 3 กันยายน วันนี้วันที่ 7 ก็ เราเพาะมาแล้ว 4 วันนะครับ เรามาดูการเปลี่ยนแปลง ของเมล็ดกันว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง อย่างไรบ้างแล้วนะครับ ซูมไม่ได้นะฮะมันซูมไม่ได้มันไม่สามารถที่จะ คือกล้องผมเป็นกล้องโทรศัพท์มือถือ มันไม่สามารถจะมองเห็นการงอกรากได้ แต่ที่ผมดูด้วยตาเปล่านี่ มันมีการ โผล่ของรากขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ คือ 4 วันนี่ก็ มี บางเมล็ด 4 วันนี่มีบางเมล็ด มีรากโผล่ออกมาแล้วนะครับ ราก แต่ ผมไม่แน่ใจว่าความงอกของ เมล็ดขึ้นฉ่ายนี่มันจะ ได้ 90% ตามที่ ข้าง ซองเขาเขียนไว้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมสังเกตดูแล้วมัน ไม่ค่อยสม่ำเสมอ คือเปอร์เซ็นต์ความงอกของมันผมไม่แน่ใจว่า มันจะจริงตามที่เขาเขียนไว้ข้างซองหรือเปล่า แต่เป็นเมล็ดที่เขารวบรวมจาก สหรัฐอเมริกานะครับที่เขาเขียนไว้ของบริษัทเจียไต เราก็ยัง ไม่รู้ว่า เปอร์เซ็นต์ความงอกมัน จะสมบูรณ์หรือเปล่า ก็สรุปว่า วันนี้ 4 วัน ของการเพาะเมล็ดก็ บางถาดผมเห็นมีการ โผล่ของรากออกมาบ้างแล้ว นี่มีเพลี้ยกระโดดเข้ามาได้ไง มันมากับไฟ ที่บนหัวผม เนี่ยมัน มีรากโผล่ขาวๆอยู่ แต่ในกล้องมือถือผมอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็เป็นนั้นว่า เราค่อยมาดูกันอีกครั้งนะครับ เพราะว่า นี่เป็นการทำครั้งแรกของผม วิธีการเพาะเมล็ดผัก ขึ้นช่าย สำหรับระบบการปลูกผักขึ้นช่าย ระบบไฮโดรโปนิก ผมเพาะไว้ทั้งหมด 20 ถาดนะครับ ฟองน้ำ20 แผ่น ตอนนี้ก็ แค่ใส่น้ำไว้ ครึ่งก้อนฟองน้ำนะครับ ผมก็ทำตามที่ ได้ดูของ เพื่อนๆ คนอื่นที่เขาทำอยู่ใน YouTube นะครับ เพราะว่า ผม ยังไม่เคยเหมือนกัน มันดูแล้วมันงอกไม่สม่ำเสมอนะครับ คงจะต้องรอไปก่อน อย่างน้อยๆต้องประมาณ 7 วันถึงจะรู้ว่ามัน การงอกของมันดีหรือเปล่า ก็คลิปนี้ก็ พักไว้ก่อนแค่นี้พอนะครับ เพราะว่านี่ผม ก็ตรวจทุกคืนอยู่แล้ว รู้สึกแมลงจะเยอะ ก็ ตรวจดูการเปลี่ยนแปลง ของแต่ละถาดว่ามันมี การเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรบ้าง ดูแล้วก็มันมีรากโผล่ออกมาแล้ว นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ